เหลือกูคนเดียวแล้วเหรอ โอ้กูที กูก็ต้องไปต่อสินะ ทำไมทิ้งกูไว้อย่างเงี้ย ฉันไม่อยากอยู่คนเดียวอ้า มึงมากันเป็นขบวนเลย ตัวอะไรอ่ะอย่าจุกกูจุกกูเก่งมากถึงถึงมึงจะบอกว่ากูไม่เก่งแต่กูก็เก่งอยู่นะแล้วแม่งก็ทางตันอ้าโดดดักหน้าแล้วตัวอะไรข้างบนมันมาเยอะกันจังเลยอ่ะพี่พี่ไล่ผมมาอย่างนี้พี่ก็ไม่ได้อะไรหรอกพี่เชื่อผมนะพี่เชื่อผมว่าพี่ไปไล่คนอื่นก็คือเออมันมันมันโดนไงเออมันมันไล่ไงเออจูมาไม่หยุดเลยกระโดดก็กระโดดไม่ได้ อะไรอ่ะอะไรกันอ้าวดังนะ มึงมึงไปไล่คนอื่นบ้างดิ มึงไปไล่คนอื่นอย่าไล่กู กูโดนกูโดนหนักมากแล้วคนอื่นไม่ตายอ่ะ หมด ไอ้ไอ้เวรเอ้ย ไป ไปไหนก็ไป เลิกเล่นกูสักที ไปเถอะ อะไรเนี่ย วิมันทางไปต่อ ทางไปต่อเจอแล้วเจอทางไปต่อแล้ว เจอทางไปต่อแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โห เหี้ย โคตรสวยเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยโคตรสวย
อยู่ในการคำนวณ
ไอ้เหี้ยโคตรสวย
โอ้เกิดนี่เลยเหรอ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยกูบอกเลยนะโคตรสวย